สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะ และสำหรับวันนี้นะคะแม่วีก็จะให้ดูต้นพริกต้นนี้นะคะ ซึ่งต้นพริกต้นนี้นะคะจะมีใบเหลืองนะคะ และกำลังติดผลมาแบบนี้นะคะ และสำหรับนะคะติดผลมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ต้นจะโทรมนะคะ แล้วก็มีใบเหลืองๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีพวกเพลี้ยนะคะ มีมดมีแมลงนะคะ มารบกวนนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะแม่วีก็จะมาบำรุงต้นพริกต้นนี้นะคะ เพื่อไม่ให้ผลของเขาหลุดร่วงนะคะ ไล่มดไล่แมลงนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะแม่วีก็จะใช้เป็นนี่เลยค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำส้มควันไม้นะคะสำหรับน้ำส้มควันไม้ก็จะช่วยไล่มดไล่เพลี้ยไล่แมลงนะคะ เพราะว่ากลิ่นของน้ำส้มควันไม้นะคะ ก็จะมีกลิ่นเหม็นไหม้นะคะ ของการเผาไหม้นะคะ เมื่อเพลี้ยมดแมลงได้กลิ่นนะคะ ก็จะหนีไปนะคะ ต่อไปก็จะเป็นฮอร์โมนไข่ค่ะสำหรับฮอร์โมนไข่ก็จะช่วยบำรุงต้นพืชของเราให้แข็งแรงนะคะ เร่งดอกเร่งผลนะคะบำรุงพืชให้เขียวงามนะคะ เร่งดอกเร่งผลขั้วดอกเหนียวดอกไม่หลุดร่วงจ้า ต่อไปก็จะเป็นนมจืดนะคะสำหรับนมจืดนะคะ ก็จะมีแคลเซียมนะคะ ซึ่งจะช่วยทำให้ต้นพืชของเราแข็งแรงเจริญเติบโตเร็วนะคะ เร่งดอกเร่งผลนะคะบำรุงใบบำรุงทุกส่วนของต้นพืชให้แข็งแรงนะคะ ต่อไปนะคะเร่งความสดชื่นนะคะ ให้กับต้นพืชนะคะ ด้วยเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ เพราะว่าเครื่องดื่มชูกำลังจะมีวิตามิน บี รวมนะคะ จะช่วยเร่งดอกเร่งผลนะคะ เร่งรากนะคะบำรุงดอกบำรุงผลบำรุงให้รากแข็งแรงค่ะ น้ำปลาสิบลิตรค่ะ แล้วก็เติมนะคะฮอร์โมนไข่นะคะสองช้อนโต๊ะนะคะ เร่งดอกเร่งผลบำรุงดอกให้เจริญเติบโตเร็วนะคะ ดอกแข็งแรงไม่หลุดร่วงนะคะ ใช้สองช้อนโต๊ะค่ะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำส้มควันไม้นะคะ ใช้หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ไล่มดไล่แมลงนะคะกำจัดเพลี้ยนะคะ แล้วก็นมจืดนะคะบำรุงต้นพืชนะคะสองช้อนโต๊ะเช่นเดียวกันค่ะ แล้วนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะแม่วีก็ใช้หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ทุกส่วนนะคะผสมกันเลยค่ะ จากนั้นก็ตักนะคะ ตักใส่ฟอกกี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะนำนะคะไปฉีดพ่นนะคะ ในต้นพริกต้นพืชต่างๆนะคะ เพื่อนะคะไล่เพลี้ยไล่มดไล่แมลงนะคะบำรุงต้นพืชของเราให้เจริญเติบโตเขียวงามนะคะ ฟื้นฟู ต้นพืชที่ โทรมๆนะคะ ให้แข็งแรงนะคะแม่วีก็ใช้ปุ๋ยสูตรนี้นะคะ ราดรดลงไปเลยนะคะ ตรงต้นนะคะคุณผู้ชม เพื่อที่จะบำรุงให้เขียวงามนะคะเจริญเติบโตเร็วนะคะ ฉีดพ่นทางใบด้วยนะคะ เพื่อนะคะที่จะเร่งดอกเร่งผลนะคะ ไม่ให้ ผลหลุดร่วงนะคะ ป้องกันผลหลุดร่วงนะคะ ค่ะ บำรุงขั้วดอกเหนียวเลยค่ะ สำหรับต้นเหลืองๆโทรมๆแบบนี้นะคะ ก็ฉีดพ่นเลยนะคะเร่งดอกเลยจ้า และสำหรับต้นนี้นะคะ จะมีมดมีแมลงนะคะ เราฉีดพ่นได้เลยนะคะ แล้วก็ บำรุงให้ติดดอกติดผลมานะคะ เพราะว่าต้นนี้ยังไม่มีดอกไม่มีผลเลยนะคะ ฉีดพ่นเลยค่ะ เมื่อเราบำรุงด้วยสูตรนี้แล้วนะคะ ใช้สูตรนี้แล้วนะคะ ต้นพริกของเราก็จะเจริญเติบโตนะคะ มีใบที่เขียวงามนะคะ ติดลูกติดผลมาแบบนี้เลยนะคะ ติดดอกมาเยอะๆเลยนะคะ ค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ